สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CF Moto Conic Thailand นะครับ วันนี้มาพบสาระดีๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนสายพาน CF Moto U หนึ่งพัน XL นะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับ ลูกค้าเข้าเกียร์ไฮในการขึ้นเนินนะครับ สายพานเลยไหม้แบบวิ่งแล้วกระตุกนะครับ อาการของรถที่สายพานไหม้นะครับ รถจะมีอาการกระตุกในรอบต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการแกะนะฮะฝาที่ครอบปิดชุดสายพานนะครับ จะอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับ ตัวนี้จะมีหมุดปักอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ หมุดนะฮะในการแกะนะครับ หมุดจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ หมุดล็อกที่เหล็กนะฮะก็จะมีอีกสี่ตัวเหมือนกันนะครับอ่าด้านในเมื่อแกะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เปิดชามฝาคลัตช์ออกมาแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จะมี mark ของบริษัทเลยนะครับ ดูระยะไกลสายพานดำปี๋เลยนะครับ คือไหม้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราจะมี mark ของบริษัทไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ถอดออกนะฮะให้ให้ตรง mark เดิมเลยนะฮะ เวลาจะใส่ก็ให้ตรง mark เดิม ตัวนี้จะเป็นสายพานที่ไหม้นะฮะ สายพานที่ไหม้สังเกตง่ายๆ คือมันจะมีความเงาและมันนะฮะ เป็นหลักเลยนะฮะ เงาและมันเป็นหลักนะฮะ อาการของเขานะฮะ เวลาเราเข้าเกียร์วิ่งรอบต่ำๆนะฮะ รถจะสะสะดุดหรือกระตุกนะฮะ แต่ถ้าวิ่งยาวๆแรงๆ รถจะนิ่งนะฮะ แต่จะเป็นในรอบต่ำนะฮะ สายพานใหม่นะฮะจะมีความสดและใสกว่านะครับ จะออกขาวๆเหลืองๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสายพานใหม่นะฮะ อ่า สีจะคนละสีกันเลยนะครับ ในส่วนของสายพานใหม่นะฮะ การใส่ให้ถูกต้องคือใส่ตามเข็มนาฬิกานะฮะ ลูกศรจะหมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆนะฮะ การใช้งาน เอ ที วี และ ยู ที วี มาฝากทุกๆท่านนะฮะ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ